ช่วงของเด็ดกทมสนับสนุนความอร่อยโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสั
บสวัสดี
ับ
ดีครับสวัสดี
ครับเฮียเอกครับ
แม่วันนี้มาถึงนี่เลยนะฮะ
ครับ
เฮีย
เขาบอกบะหมี่ชาโคมาเจอกับเฮียเอก
โอ้โห
ครับ
เจ้าของร้านเขาบอกร้านนี้เปิดมาสูตรดั้งเดิมหนึ่งร้อยยี่สิบสองปี
ครับผม
ครับถ้าตรงเนี้ยถ้าตรงนี้ผมเปิดมาจะเข้าปีที่หกนะครับแต่
อืม
อืม
จริงๆแล้วเอ่อบะหมี่ที่เนี่ยเปิดมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปี
ครับ ครับ
โอ้
ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่นะยังอยู่ที่โพธารามลูกชาย
อ๋ อ
อ๋อ
ลูกชายประจำอยู่ณวันนี้บะหมี่ก็ยังทำส่งจากโพธารามขึ้นมาทุกวันครับ
ชิมแล้ว เข้ามาที่นี่นะ
โอ้
ขายในกรุงเทพด้วยแล้วไอ้สูตรหมี่ดำนี่มาจากไหน
ทุกวัน ขาย บะหมี่ดำเนี่ยจริงๆจริงๆที่บ้านเนี่ยทำบะหมี่อยู่แล้วก็มีบะหมี่ไข่บะหมี่หยกแล้ว
ครับผม
อ่า
ก็บะหมี่ดำเนี่ยสมัยผมไปเมืองนอกบ่อยๆเนี่ย
ครับ
ผมไปเจอพวกเส้นมักกะโรนีสีดำสปาเกตตี้สีดำ
ครับผม
อ่า
อะไรพวกนี้ก็เลยเอ๊ะเขาใช้อะไรก็เลยมาศึกษาดูแล้วก็มาทดลองทำก็ก็ไปได้ผงถ่าน
ครับผม
charcoal เนี่ยจากเกาหลี
ในชามนึงเนี่ยอย่างอย่างสมมติอย่างโคตรบะหมี่ชามนึงเนี่ยมีอะไรบ้างของพี่
ครับ ครับ ในโคตรบะหมี่เนี่ยนะก็จะมีบะหมี่ดำบะหมี่เหลืองนะครับ
ครับ
ครับผม
มีหมูแดงมีบะเต็งมีไข่มีเกี๊ยวมีเกี๊ยวกรอบมีหมูกรอบครบเพียบตรงนี้แน่นเอียด
ครับ
แล้วน้ำซุปของเฮียเอกเป็นยังไงอ่า
อันนี้ไม่ต้องบอกเลยน้ำซุปนี่ต้มกันตั้งแต่เมื่อคืนตอนห้าทุ่มแล้ว
น้ำซุปอ่า
ครับผม
ขายตอนสิบโมง
ไม่ง่ายคือเฮียเอาเล้งไม่ง่ายคือต้มเล้งอ่ะ
ใช่ ใช่
เอามาเป็นน้ำซุปแล้วทำเป็นเล้งต้มยำด้วย
ใช่ ใช่ครับ
อ่าต้องบอกอย่างนี้ครับผม
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวขอเฮียชิมสักถ้วยนะ
ได้
เอาให้เฮียฝากร้านก่อน
อ่าฝากร้านเลยครับ
ได้
อ่า
ครับก็ร้านโคตรบะหมี่นะครับตั้งอยู่ที่ ตรงข้ามเอกชัยสิบเจ็ดนะครับซอยปากซอยเอกชัยยี่สิบครึ่งนะครับบนถนนเอกชัยบางขุนเทียนนะครับช่วงนี้นะครับยังเปิดในเวลาสิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ
อืม ของเรา
ขอชิมหน่อยเฮีย
ขอชิมหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวทำโคตรบะหมี่ให้ทานเลย
เขาบอกโคตรบะหมี่เป็นยังไง
ใช่
ครับ
อ่าขอบคุณครับเฮียครับ
ครับครับครับ
บะเต้านี่บะหมี่อะไรเนี่ยลุงหมู
บะหมี่โคตรบะหมี่
โอ้โหโคตรบะหมี่
บะหมี่ดำบะหมี่ชาโค
บะหมี่ชาโค
เขาบอกดังมาก
ดังมากในย่านนี้
หนึ่งร้อยยี่สิบสองปี
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่า
สูตรดั้งเดิม
จะอร่อยตามคำล่ำลือหรือเปล่าอ่า
อ่าของเฮียเขาบอกว่าสูตรดั้งเดิมมีทั้งบะหมี่เนี่ยชามเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ครับผม ครับผม ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ขาดบาทหนึ่งสองร้อย
อ่ะใช่ครับบาทหนึ่ง
อ่านี่สี่คนกินจุกเลยเนี่ยนะครับขออนุญาตชิมก่อนครับ
แล้วจะ ครับผม เดี๋ยวเลยครับพี่หมูนี่ดูบะหมี่ดำเลยเป็นไง
บะหมี่ดำครับ
ไม่ใช่เล่นๆนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับ
เหนียวนุ่ม
โอ้โห แต่ดูเส้นนะน้องหมูนะ
อืม
เส้นไม่เหมือนที่อื่นอย่างที่เฮียเขาว่านะ
อืม
เส้นเนี่ยแยกเป็นแบบว่าเป็นตัวใครตัวมาเลยนะ
อืม
การลวกเป็นศาสตร์
ก็เฮียเขามีโรงงานทำบะหมี่อยู่ที่ต่างจังหวัดด้วยราชบุรีไหมเดี๋ยวบอกราชบุรีนะ
อร่อยมากเลย
อร่อยอร่อยครับอร่อยจริงครับสมคำล่ำลือนะครับ
เดี๋ยวลองชิมเล้งหน่อย เล้งเนี่ยสุดยอดเลยครับ แซ่บกลิ่นหอมพริกขี้หนูสวน กินบะหมี่เข้าไปใช่ไหม
อ่า
อาจจะมีรสชาติหวานๆเค็มๆลองซดน้ำด้วยตัดกันเลย
อืม
แล้วเด่นเลยเป็นไง
อืม
เด่นเลย
เปรี้ยวหน่อยๆนะ
สุดยอดนะ
หอม
ยอดนะ
สำหรับการเดินทางมาชิมในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณความอร่อยโดยบริษัทตรีเพชรอีซูเซลจำกัดนะครับอีซูดีแม็กพลานุภาพพลิกโลก
พลังภาพพลิกโลก